Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าว ประเสริฐ
Well, it's a new day, and I believe that God has great things in store for us today.
วันนี้ก็เป็นวันใหม่นะครับและผมเองก็เชื่อว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้กับเราในวันนี้ด้วย
You know, we need to stay in what I call the frequency of the Holy Spirit.
เราจำเป็นจะต้องอยู่ในคลื่นความถี่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอาไว้เสมอ
So remember to always, you know, throughout the day, find time to pray in the Spirit softly.
คือตลอดทั้งวันเนี่ยเราควรจะหาเวลาที่เราจะอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณเบาๆด้วยตัวเราเอง
You know, to take time to read scriptures, even during your work break or whatever it is.
คือหาเวลาที่เราจะอ่านจากในข้อพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการพักจากการทำงานหรือช่วงอาหารกลางวันตรงไหน ก็ได้
You know, the great thing is these days there's, there, there are even free audio Bibles on your phone.
คือสิ่ง สิ่งที่ดีสำหรับในทุกวันนี้ก็คือในโทรศัพท์ของเราในแอปพระคัมภีร์เนี่ยก็มีเป็นระบบเสียง ด้วย
So even if you are in a place where you cannot read, you can at least listen to the Bible.
ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นคุณอาจจะไม่สามารถอ่านได้คุณก็ยังฟังเป็นเสียงได้เหมือนกัน
So do whatever you can to connect with God throughout the day.
คือทำยังไงก็ได้ที่จะให้คุณเนี่ยได้ยินได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าเชื่อมต่อกับพระองค์ไว้ตลอดทั้งวัน
And in the frequency of the Holy Spirit,
แล้วในคลื่นความถี่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงนี้
you'll find peace, wisdom, and progress.
คุณก็จะพบสิ่งที่เป็นสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีความก้าวหน้าที่จะทำงานในชีวิตของคุณ
Uh, let's go to our scripture for today in Hebrews ten thirty-nine.
ตอนนี้ให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกันในฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบ เก้า
But we are not of those who shrink back and are destroyed, but of those who have faith and preserve their souls.
แต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอยและถึงซึ่งความพินาศแต่เป็นคนที่เชื่อมั่นจึงทำให้ชีวิตปลอดภัย
Now, it's very important that we, we understand and study scriptures within its context.
ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการอ่านพระคัมภีร์ของเราเราจำเป็นต้องเข้าใจความหมายให้ตรงกันกับบริบทด้วย
Now, the, the letter to the Hebrews here written by Paul
จดหมายที่เขียนไปถึงคริสตจักรในฮีบรูตรงนี้เปาโลเป็นผู้เขียน
um, is written to two groups of people.
เขียนไปถึงกลุ่มผู้คนสองกลุ่มด้วยกัน
Um, you know, this is the, the early church, the beginning of the New Testament church.
ตรงนี้เนี่ยเป็นคริสตจักรในยุคแรกซึ่งเป็นคริสตจักรยุคของพันธสัญญาใหม่ตอนต้นๆ เลย
And really, this message of the gospel was spreading all over Jerusalem, all over Israel like wildfire.
แล้วก็มีการกระจายข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ออกไปทั่วกรุงเยรูซาเล็มคือการแพร่กระจายตรงนี้เนี่ยเหมือนไฟลามทุ่งออกไปเลย
Uh, many Jews and Gentiles were coming to Christ.
มีทั้งคนยิวแล้วก็คนต่างชาติตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
And so this particular book, if you study the whole book, you will see this.
แล้วก็ในหนังสือฮีบรูตรงนี้ถ้าคุณศึกษาในหนังสือทั้งเล่มเนี่ยคุณก็จะเข้าใจ
It's written to encourage those who are already Christians.
ต้องการจะเขียนไปถึงคนที่เป็นคริสเตียนเพื่อให้กำลังใจกับเขา
And also there were some Jewish people who were coming to church, they were interested, but they have not received Christ yet.
และก็ยังมีกลุ่มคนยิวที่เขาเองเนี่ยสนใจที่อยากได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์หรือข่าวประเสริฐตรงนี้แต่ เขายังไม่ตัดสินใจที่จะเชื่อในพระองค์
You know, I mean, their hearts were moved by the gospel already.
คือหัวใจของเขาก็ค่อนข้างจะเอ็นเอียงมีความเชื่อบ้างละในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
And they were now ready to accept Jesus as their Messiah.
และมาถึงจุดหนึ่งที่ตอนนี้เขาเองก็มีความพร้อมที่จะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิ ยา
You know, but the devil threw uh, a hindrance,
แต่ว่ามารเองมันก็สร้างอุปสรรคขึ้นมา
which is persecution from their own Jewish people.
ซึ่งการข่มเหงที่พวกเขาได้รับจากพี่น้องชาวยิวของเขา
You know,
เอง
telling them that why would you turn away from animal sacrifice, which is instituted by God
ซึ่งมาบอกกับ
through Moses?
คนเหล่านี้ว่าทำไมท่านถึงยอมละทิ้งการถวายสัตวบูชาล่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพิธีกรรมตรงนี้เนี่ยพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็บอกให้กับคนยิวทุกคนที่จะทำแบบนี้ผ่านทางโมเสส
You know, why would you forsake the laws of the Old Testament?
ทำไมท่านถึงละทิ้งการปฏิบัติตามธรรมเนียมหรือธรรมบัญญัติในพันธสัญญา เดิม ล่ะ
You know, when it was given by God through Moses.
ซึ่งธรรมบัญญัติเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่มอบให้กับพวกเราผ่านทางโมเสส
Right? And why would you turn away from our, our high priest that we have had for thousands of years?
แล้วตอนนี้ท่านจะมาหันหลังให้กับปุโรหิตของพวกเราที่เรามีระบบของปุโรหิตแบบนี้มานานหลายปีแล้วหรอ
And so, and so because of that kind of persecution and pressure,
เป็นเพราะว่าแรงกดดันและการข่มเหงที่เกิดขึ้นในลักษณะ นี้
you know, even though they saw the beauty of the gospel, they were not jumping into faith, so to speak.
ต่อให้เขาเห็นถึงความงดงามของข่าวประเสริฐแล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะแบบไม่กล้าตัดสินใจที่จะเชื่อทันที
And some of them were even like forsaking the truth they heard.
แล้วบางคนก็เริ่มที่จะละทิ้งความจริงที่เขาได้ยินไป
So this is the reason why Paul, uh, Paul in writing uh, the book of Hebrews said this.
และนี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งในขณะที่เปาโลได้เขียนหนังสือฮีบรูตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยได้บอ กว่า
The, the New Testament, the New Covenant is better than the Old Covenant.
พันธสัญญาใหม่นั้นดีกว่าพันธสัญญา เดิม
He said the, the Old Covenant is a shadow, the New Testament is a covenant is a substance.
พันธสัญญาเดิมนั้นเป็นแค่เงาสะท้อนแต่พันธสัญญาใหม่นั้นเป็นของ จริง
He said Jesus is greater than the high priest in the Old Covenant.
และเขาก็ยังเปรียบเทียบว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นมหาปุโรหิตที่ดีกว่ามหาปุโรหิตในพันธสัญญาเดิม ด้วย
That his sacrifice on the cross is better than animal sacrifice.
การเสียสละชีวิตของพระองค์บนกางเขนนั้นดีกว่าการที่มีการถวายสัตวบูชาอีก
So he's speaking to the Jewish people.
เขากำลังพูดกับคนยิว
He's saying that it, there's nothing wrong in forsaking those old things.
บอกว่าการที่เราจะละทิ้งการประพฤติเหมือนเดิมที่เคยทำมาตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลย
Because now Jesus is the fulfillment of all those symbols.
เพราะว่าตอนนี้พระเยซูเนี่ยได้ทำให้สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์หรือเงาสะท้อนตรงนั้นสำเร็จลง แล้ว
You know, I guess some of the Jewish people were feeling guilty for forsaking their ways.
ผมคิดว่าคนยิวบางคนเขาก็เริ่มรู้สึกผิดกับการที่เขาเนี่ยละทิ้งการประพฤติตามธรรมบัญญัติตรงนั้น
You know, and, and that can be a re- really big pressure in many societies and cultures,
ไป มันก็อาจจะเป็นเหมือนแรงกดดันอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมของเขา
right? It's like if you uh, you know, become a Christian,
ก็เหมือนกันกับถ้าคุณเองมาเป็น คริสเตียน
you know, maybe families or friends will say, why are you forsaking your national religion or your, you know, your culture or your beliefs, whatever it is.
เพื่อนของคุณหรือครอบครัวของคุณอาจจะบอกว่าทำไมคุณละทิ้งเหมือนศาสนาเดิมหรือว่าหลักการประพฤติเดิมๆที่เราเคยทำ มา
And that can cause a lot of pressure and fear for many people,
มันก็อาจจะทำให้เกิดความกดดันความกลัวขึ้นในจิตใจของผู้คน
right?
ได้
And so Paul wrote this to challenge them.
เปาโลเขียนจดหมายตรงนี้ไปเพื่อจะท้าทายพวก เขา
I said, you have seen the beauty of the gospel.
บอกพวกท่านเองได้เห็นถึงความงดงามของข่าวประเสริฐไปแล้ว
Now come and accept Christ.
ให้ตัดสินใจที่จะเชื่อและมีความศรัทธาในพระคริสต์เถอะ
Right, so this is sort of like the, uh, in a nutshell, the background of this book.
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการสรุปสั้นๆให้เราเห็นเบื้องหลังของหนังสือเล่มนี้
And so he writes here in uh, Hebrews ten thirty-nine, but we are not of those who shrink back and are destroyed.
และในฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบเก้าตรงนี้เปาโลได้เขียนไว้ว่าแต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอยและถึงซึ่งความพินาศ
Shrink back from what? Shrink back from the gospel.
ก็คือคำว่าเสื่อมถอยตรงนี้หมายความว่าถอยหลังให้กับข่าวประเสริฐ
So he's not saying God will destroy you.
แต่ตรงนี้เขาไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะทำลายท่าน นะ
He's saying if you shrink back from the gospel,
แต่บอกว่าถ้าพวกท่านเนี่ยหมดความเชื่อหรือว่าถอยหลังให้กับข่าวประเสริฐ
there's no other way of salvation.
มันก็จะไม่มีหนทางแห่งความรอดใดๆเหลือสำหรับท่านอีก นะ
You will, everyone will have to face uh, eternal destruction if they reject the gospel.
ถ้าเกิดว่าท่านไม่เชื่อในข่าวประเสริฐนั้นนะวันหนึ่งท่านก็จะต้องได้รับการพิพากษาโทษชั่วนิรันดร์ด้วย
You know, and then it says, but we are of those who have faith and persevere their souls.
และเขายังบอกต่อไปว่าแต่เป็นคนที่เชื่อมั่นจึงทำให้ชีวิตหรือว่าวิญญาณของเราได้รับความรอด
But it can be a great word, a great truth, encouragement, and challenge for us Christians too.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับกำลังใจเป็นการหนุนใจให้สำหรับการท้าทายที่เราเป็นคริสเตียนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
We may have heard the fullness of the teaching of redemptive uh, blessing in Christ.
เราอาจจะได้ยินเกี่ยวกับพระพรจากการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้ว
You may have heard about who you are in Christ,
คุณอาจจะได้ยินมาว่าตอนนี้คุณเป็นใครในพระคริสต์แล้ว
righteousness in Christ,
คุณเป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์
uh, healed in Christ,
แล้ว คุณหายดีแล้วในพระเยซูคริสต์
favored in Christ,
คุณเป็นผู้ที่พ
right?
ระเจ้าโปรดปรานแล้วในพระคริสต์
Blessed in Christ,
คุณเป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพรแล้วในพระคริสต์
uh, free from Christ, free in Christ.
คุณเป็น คุณเป็นอิสระแล้วในพระเยซูคริสต์
Uh, you can hear all these redemptive rights and redemptive blessings.
คุณอาจจะได้ยินเกี่ยวกับพระพรจากการไถ่สิทธิพิเศษต่างๆที่คุณได้รับจากการไถ่ตรงนี้
But when we face things in our life, situations in our life, we shrink back from those truths.
แต่เมื่อเราไปเจอกับสถานการณ์ในชีวิตของเราเราก็เหมือนกับว่าค่อยๆถอยหลังออกจากความจริงตรงนี้ไปทีละนิดทีละนิด
Now there are other things that have become more important than the truths you know.
เพราะตอนนี้คุณยอมให้สิ่งอื่นๆเนี่ยเข้ามามีความสำคัญมากกว่าความจริงที่คุณเคยได้ยินได้รู้ไปแล้ว
Now you're looking to the wrong sources for answers in your life other than the truth of Christ you have heard.
แล้วคุณกำลังไปมองหาคำตอบจากแหล่งอื่นๆแทนที่คุณเนี่ยจะเชื่อในความจริงที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับคุณ แล้ว
See, for us as Christians,
สำหรับเราที่เป็นคริสเตียน
if we shrink back from the, from the truth of redemption,
ถ้าเราถอยหลังให้กับความจริงในเรื่องของการไถ่
you know, we will live in defeat.
เราก็จะเห็นความพ่ายแพ้เกิดขึ้นใน ชีวิต
You know, we'll not see, we will not walk in the freedom that Christ has purchased for us.
เราไม่มีทางที่จะเห็นเสรีภาพซึ่งพระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาให้กับเราเกิดขึ้นแน่นอน
And, and there are some Christians who are in that situation now.
แล้วก็มีคริสเตียนบางคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
You know, they're no longer um, walking in the truths they know.
เขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงที่เขาเคยรู้อีกต่อ ไป
You know, sometimes it's offense.
บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะความขมขื่น
Um,
ใจ
you know, sometimes it's because they become, they pursue material things.
หรือบางครั้งเขาอาจจะไปมุ่งแสวงหาสิ่งที่เป็นวัตถุ มากกว่า
You know, they look for the good life in the world.
เขาไปมองหาชีวิตที่ดีจากสิ่งต่างๆในโลกนี้
And sometimes it's because they're, they're hanging around with the wrong people with wrong mindset.
หรือบางครั้งเขาก็คบหากับคนที่มีแนวความคิดที่ผิดหรือว่าไม่ได้มีความคิดตามแนวทางของพระเจ้าอย่างถูก
Right.
ต้อง
And slowly, slowly, they shrink back from the truth of the Word of God.
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยถอยหลังให้กับข่าวประเสริฐหรือว่าความจริงของพระเจ้าไปทีละนิดทีละนิด
And, and what happens is they go deeper and deeper into bondage, confusion, and defeat.
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็จะเห็นว่าชีวิตของเขาก็ยิ่งจมลึกลงไปในความสับสนในความพ่ายแพ้มากขึ้น
Right, so let us be people who don't shrink back from the truth.
อยากจะหนุนใจให้เราเป็นกลุ่มผู้คนที่จะไม่ยอมถอยหลังให้กับความจริง
But those, but those who always stir up their faith in the finished work of Christ.
แล้วใครก็ตามที่กระตุ้นเหมือนกับความจริงเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ให้ทำงานในจิตใจของเขาอยู่เสมอ
Let's persevere in the truths that we know.
ก็อยากจะหนุนใจให้เราเป็นกลุ่มคนแบบนั้นแล้วก็มุ่งที่จะดำเนินชีวิตตามความจริงที่เรารู้อยู่เป็นประจำ
Let's always be aware that if we shrink back from the truth, our life will not move in the right direction.
และให้เราเตือนตัวเองไว้เสมอว่าถ้าเราถอยหลังให้กับความจริงเมื่อไหร่ชีวิตของเราไม่มีทางที่จะมีชัยชนะได้เลย
But if we stir up our faith in what Christ has done for us,
แต่ถ้าเรากระตุ้นความเชื่อของเราให้ทำงานอย่างต่อเนื่องในความจริงที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราทรงทำให้เรา แล้ว
you know, our life will shine brighter and brighter.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเรานั้นจะมีสง่าราศีที่เจิดจ้ามาก ขึ้น
This is the absolute truth.
นี่คือความจริงแท้แน่นอน
You know, honestly, I, I have seen this with my own eyes.
เอาจริงๆนะผมก็เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตาของผมแล้ว
People learn the truth of God
ผู้คนได้เรียนรู้ความจริงจากถ้อยคำของ
and,
พระเจ้า
and they're set free
และเขาก็เห็นชีวิตเป็น อิสระ
and, and their life begin to move in the right direction.
ชีวิตของเขาก็เริ่มที่จะเป็นไปตามเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดไว้
You know, and even their face looks brighter.
หน้าตาของเขาก็ดูแบบว่าสดใสมากขึ้น
As, as not, not just a physical thing, you know,
มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคือแค่ใบหน้าภายนอกอย่างเดียว
but the, the transformation and the truth that they have received seems to make them more glorious.
แต่ว่าความจริงการเปิดเผยสำแดงที่เขาได้รับและเขาดำเนินชีวิตตามความจริงตรงนั้นเนี่ยมันส่งผลทำให้ใบหน้าของเขาดูมีสง่าราศี
But then along the way, something happens,
แต่ว่าระหว่างทางมีบางอย่างเกิดขึ้น
right? And they shrink back from the truth.
เขาก็เลยถอยหลังให้กับความจริง
They stop walking in the truth they know.
เขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริงที่เขาเคยรู้
And then you meet them years later.
หลังจากนั้นพอคุณเจอเขาเนี่ย
You know, you can literally see there's no glory on their face.
คุณสามารถเห็นได้เลยว่าใบหน้าของเขามันไม่มีสง่าราศี
You can see that, you know, even their heart have, sh- you know, shrunk in fear and bondage.
แล้วมันสามารถรับรู้เลยได้ว่าในใจของเขาเนี่ยมันห่อเหี่ยวไปด้วยความกลัวความท้อใจ
And it's so sad to see that.
มันน่าเสียดายเนาะที่เราได้เห็นแบบนั้น นะ
And, and some people seem to be in that cycle.
แล้วบางคนเองก็ดูเหมือนชีวิตมันอยู่ในวงจรแบบนี้ตลอด
And you know, I want to challenge you today.
วันนี้ผมเองอยากจะท้าทายคุณ
Um, let's not shrink back from truth.
อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราต้องถอยหลังจากความ จริง
Let's always do everything we can to stir up our faith.
แต่ให้เราทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้เพื่อจะเป็นการกระตุ้นความเชื่อของเรา
Yes, it takes effort.
ใช่แน่นอนมันก็ต้องใช้การ ทุ่มเท
It means we cannot live and spend time like other people do.
นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถจะดำเนินชีวิตด้วยการใช้เวลาไปกับเรื่องต่างๆเหมือนคนอื่นได้
Sometimes our life may seem boring.
บางครั้งชีวิตของเราดูเหมือนมันน่าเบื่อจัง เลย
But I'm telling you, in the long run,
แต่ผมบอกคุณเลยว่าถ้าเราพูดถึงระยะ ยาว
the fruit that comes forth is beautiful.
ผลที่เกิดขึ้นในชีวิตมันจะงดงามจริงๆเอเมน
Amen. Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this wisdom, this truth.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงและสติปัญญาในเรื่องนี้
And, uh, we acknowledge today
วันนี้เรายอมรับ
that you have given us everything so that we can walk in faith.
ว่าพระองค์จริงๆได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราแล้วเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นใน พระองค์ได้
So help us, Holy Spirit,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วยเรา
uh, not to shrink back from the truth of Christ,
ที่จะไม่ถอยหลังออกจากความจริงของพระคริสต์
but to go deeper in it.
แต่เราจะก้าวลึกลงไปในความจริงนั้น
We thank you for this day
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
and for your blessings today.
และสำหรับพระพรของพระองค์ในวันนี้ ด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a wonderful weekend. We'll see you again.
ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่